สวัสดีครับผมพบกับผมหยองมาครับอีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตน้องม่วงอีกเช่นเคยครับว่าหลังจากที่เอารถไปใส่กล่อง API แล้ววันนี้ผมมาทำอะไรเพิ่มนะครับผม ก็ วันนี้จะมีความคิดสร้างสรรค์มาให้รับชมนะครับว่าผมทำอะไรไปนะครับผมแต่เดี๋ยวไปดูกันก่อนว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับผมไปดูกันเลย สวิตช์ stop เบรกหลังนะครับผม <laughs> ที่บอกว่าจะใส่โอตั้งแต่ละหลาย EP แล้วเพิ่งจะมาได้ทำใส่นะครับผมก็ เหลือใส่สปริงดึงกลับนะครับตอนนี้ก็ ไอขาจับนี้ผมก็เชื่อมติดกับ swing arm เลยนะครับ ส่วนปลั๊ก ส่วนปลั๊กผมก็ทำเป็นปลั๊กเหมือนเดิมของมันเลยครับปลั๊กของเดิมก็คือเอาของดีมเดิมๆทำแล้วก็มา ต่อสายนะครับผม ต่อสายเพิ่มนี่ครับผมอันนี้ก็คือสายที่เราทำมาจากมัดไฟนะครับทำมาจากชุดไฟของ CB นะผมอันนี้ผมก็เปลี่ยนปลั๊กใหม่ครับของเดิม CB ปลั๊กมันจะตัวใหญ่กว่านี้ครับจะเป็นปลั๊กสีขาวนะครับผม อันนี้ก็ใช้เป็นปลั๊ก ชุดไฟ ของ CB อะไรก็เอามาแปลงนะครับผมที่ว่ามันเหลือๆนะครับ นี่ แล้วสายผมก็เดินเข้ามานี่เดี๋ยวจะให้ชมนะครับว่าไฟมันขึ้นไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมเวลาอันนี้เดี๋ยวผมกำเบรกหน้าให้ดูนะดูเบรกหน้า ติดปกตินะครับผม เบรกหลังนะครับนี่เบรกหลังนะ โอเคติดปกติครับผม ก็เดี๋ยวเหลือผมจะเปลี่ยนมือลิงใหม่นะครับผมจะเอามือลิงของไอ้คันที่ใส่อยู่กับ PCX นะครับมาใส่แล้วผมจะเอาของมือลิงขาตรงนี้ไปใส่ PCX นะครับผม ก็คือผมจะใส่ตัวมือลิง ตัวนั้นเขาเรียกตัวมือลิงขาหมาหรือเปล่าไม่แน่ใจขาหมาหรือขาหมูเนี่ยผมก็จำชื่อไม่ได้นะเมื่อก่อนผมซื้อมาแต่ตัวนั้นผมได้มาในราคา น่าจะ1,200มั้งไอตัวนี้ก็ตอนนั้นโอ้โหราคาแรงมากเลยตอนนั้นผมได้มาในราคา1,500นะเนี่ย ก็ชุดเนี้ย1 2 3เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โห1,500เดี๋ยวนี้ราคา drop ลงมาเยอะครับตั้งแต่มีงานฟอสออกมาแล้วก็มือลิงขาตรงก็ drop ลงมาเยอะอันนี้มันเป็นของซูซูกิตรงรุ่นครับถ้าจะมาใส่กับพวก Honda เลยมันจะ ใส่เลยไม่ได้ มันจะแน่นก็คือเราจะต้องอ้าปากไอ้ตรงเนี้ยอ้าบ่ามันเนี่ย สักหน่อยหนึ่งครับเพื่อให้มันอ้าเข้าได้กับไอตัวแกนนะผมเพราะว่าแกนซูซูกิมันจะเล็กกว่า ไอของ Honda นิดเดียว แล้วก็จะเปลี่ยนตัวนี้ใหม่ อันนี้ก็จะเป็นของ KR นะผมก็เอามาใส่ก่อนนะครับ ตรงรุ่นไอเป็นพวกที่ว่ารถแต่งของแต่งของ KR ครับผม ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมือลิงปุ๊บไอตัวเนี้ย มันก็จะขยับเข้าไปอีกมันก็จะขยับเข้าไปข้างในนั่นอีกครับแล้วก็ปลั๊กกล่องผมก็ยังไม่ได้ทำสวิตช์ ยังไม่ได้ทำสวิตช์ปิดเปิด เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนกราฟนะครับผมเดี๋ยวค่อยทำนะครับ นี่เลยทีเด็ดของวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่เลยครับผมก็คือผมก็ ปาดบังลมนะครับผมเพื่อที่จะใส่อันนี้ก็เป็น ตัวคีบบังลมของเวฟ125ตัวบังลมไฟเลี้ยวนะครับผม ก็คือเป็นไงพอได้ไหมมันก็ไม่ค่อยสวยไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เพราะว่าผมก็เพิ่งจะเคยทำครั้งแรกส่วนจะ เอายึดน็อตยังไงอันนี้เดี๋ยวผมจะเจาะทะลุเลยนะผมก็คือเจาะให้มันทะลุไปข้างหน้าอย่างนี้เลย นี่เจาะทะลุนี่เลย แล้วผมก็จะใส่น็อตแต่จริงๆอ่ะเราไม่ต้องเจาะก็ได้นะผม แล้วก็ หยอดกาวแล้วก็เนี่ยเหมือนที่ผมทำก็เอาสำลี ชุบสำลีแล้วก็หยอดกาวร้อน ก็อยู่แน่นเหมือนกันครับแต่ว่าเผื่ออยากเปลี่ยนสีไงเผื่ออยากแบบอยากใช้สีเป็นแบบว่า สีทองมั่งเลยแต่จริงๆที่ผมเล็งไว้ก็ ไม่แน่อาจจะเปลี่ยนเป็นสีทองครับอันนี้ก็ลองเบิกสีดำด้านมาดูก่อนนะผม โอเคนะผมเดี๋ยว คอยดูตอนที่ว่าผมใส่กับรถบังลมเต็มว่ามันจะ สวยแค่ไหนนะครับนี่ครับที่อยากจะโชว์เนี่ยผม <laughs> ผลงานชิ้นเอก ชิ้นเละอีกแล้วผมไม่ใช่ชิ้นเอกหรอก โอเคเดี๋ยว ขอเก็บรายละเอียดอีกหน่อยหนึ่งครับแล้วก็เจาะ ยึดน็อตนะผม แล้วก็ปาดตรงนี้เพิ่มนะผมที่ว่ามันยังเบียดเบียดโค้งนะครับเดี๋ยวผมก็จะปาดให้มันห่างกว่าเดิมหน่อยนะครับผม โอเคครับผม นี่นะครับแมคโครแมลเดอร์จะไปเป็นหนุ่มจะไปเป็นบ่าวบุรีรัมย์นะครับผม ไปเป็นบ่าวบุรีรัมย์
เอาเข้ามาก่อน มาตรงนี้ เดี๋ยวนี่อุ้มไปเอง
ถัง ไปเป็นสาวบุรีรัมย์นะสักเดือนสองเดือน
กลัวทะเลาะกับแม่มึงแน่ๆเลยกูดูทรงแล้ว
มึงได้ไปเที่ยวแล้วมึงรู้ไหมเนี่ย เฮ้ยเขาจะพากูไปไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รู้ตัว ไม่ใช่วะ
เฮ้ย
ไม่ใช่วะ
เฮ้ยเขาจะพากูไปไหนอะ
คือตกใจไป
ระวังมันเกาเบาะนะ
ต้องจับมันไว้แล้วแหละ
ลงปุ๊บเกาเลยแหละ
อยู่นี่ก่อน
บ๊ายบาย
จะหนี
บ๊ายบาย
ไม่ชินไม่นั่งทะเลาะ
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
ก็ให้กลับกับไอจูนนะผมส่วนผมก็เดี๋ยวเตรียมของอีกหน่อยแล้วก็จะขึ้นไปนอนนะผมสักประมาณตี 5เดี๋ยวผมจะออกเดินทางไปผ้าป่ารถเก่านะครับผมอันนี้ก็ เช็ครถหมดเรียบร้อยนะผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังทีเดียวเลยว่า ผมทำอะไรไปบ้างครับที่ผมว่าที่ว่ามันเหลืออะไรอย่างเงี้ยโอเค เดินทางปลอดภัย โอเคครับผม นี่นะครับที่จะไปงานพระป่ารถเก่าผมก็จะเอาน้ำมันเครื่องไปติดไปด้วยนะครับผมก็คือเอาไปขายนะผม เอาไปขายให้พี่น้องที่เผื่อใครเขาต้องการน้ำมันเครื่องนะผมก็จะไป2ตัวแล้ว10 40กับ20 50นะผม แล้วก็เหลือเสื้อผ้าอีก สัก 2-3 ชุดที่ว่าจะเอากลับไปบ้านนะผม นี่เลยที่ผมจะมาอัปเดตให้ฟังเพิ่ม ก็จะมี ไปชุบ งานชุบมาแล้วผมก็คือชุบที่น้องในกลุ่มเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งเฟซไว้ตรงนี้นะผมนี่ครับผมเฟซนี้เลย ก็ชุบมาแล้วงานชุบก็สวยงามครับ แล้วก็ชุบไอ้ตรงน็อตนี่ด้วยนะครับนี่น็อต ใส่พักเท้า MSX นะผมก็คือเป็นน็อตสร้างแล้วผมของพี่โตยเจริญยนต์ครับตอนนั้นพี่โตยหาสแตนเลสไม่ทันก็เลยใช้เป็นเหล็กทำครับผมมันก็เลยขึ้นสนิมผมก็เลยเอาไปชุบนะครับผม แล้วก็ ถังหม้อพักน้ำของ PCX นะครับผมก็ใช้เป็นของ PCX ตัว 2016 นะครับ แล้วก็สายที่ต่อผมก็ไปดึงมาจากไอ CB นั่นแหละไอรถ CB คันเก่าที่ว่าเราเอาเครื่องมันมาใส่นะครับผม ก็คือสายมันก็มามันสุดมาถึงนี้ อันนี้ก็เป็นสายหม้อพักน้ำเดิมของ CB เลยนะ ผมก็เลยหาสายที่รถ CB มาต่อไปหม้อน้ำมันก็พอดีเลยแล้วเราก็ตรงนี้ผมก็ใช้เป็น ตัว เดี๋ยวเปิดไฟดู หางปลาไหลเขาเรียกหางปลาไหลที่ว่าผมใช้กับ สาย oil cooler ที่ต่อกับเครื่องเก่าผมก็คือเครื่อง110หัว125แล้วก็มาตัด เอาช่วงนี้นะผมมาต่อกันพอดีเลย ส่วนขาเบรกผมก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับผมก็ใช้เป็น ขาเบรกตัวนี้นะครับผมส่วนอีกไอขามือลิงขาตรงผมก็เอาไปใส่กับ PCX นะครับผมก็สลับกันนะครับ ส่วน สายดึงสลิงที่ว่าผมว่าจะเปลี่ยนผมไม่ได้เปลี่ยนแล้วผมก็เอาไอ้ขาที่ ตอนนั้นที่ว่ามันมาปุ๊บมันหยักเนี่ยของ KR เนี่ยผมก็มาดัดให้มันตรงนะผมดัดให้มันตรงแล้วก็ถอยระยะเบรกหลังไปนะครับผม แล้วก็ใส่สปริงดึงกลับ แล้วนะครับผมก็ใส่สปริงดึงกลับของ MSX นะครับผมตรงรุ่นนะครับ ปึงๆเลยเบรก ก็ประมาณนี้ครับผมที่อัปเดตเพิ่ม ถ้าผมไม่ได้พูดอันไหนหรือมันขาดเหลืออะไรผมก็ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังทีหลังนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวน้องม่วง ให้ฟังอีกทีตอนที่ว่าเสร็จสมบูรณ์ 100% แล้วนะผมตอนนี้ก็ได้แล้วประมาณ 90% นะครับบอกเลยว่าได้ประมาณ 90% ยังเหลืออีกตัวนึงนี่ก็ ลองเปลี่ยนโซ่นะผมใช้เป็นของโอซากิเหมือนเดิมครับโซ่สเตอร์โอซากิเหมือนเดิมแต่ตัวนี้จะเป็นตัว Racing Chain นะผมก็คือเป็นโซ่ตัวแข็งนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแพงหน่อยนะผม ก็จะเป็นโซ่ตัวแพงหน่อยครับตัวนี้ ส่วนบางโซ่บางโซ่ก็ลืมเลยบางโซ่ ไอ้นิกยังทำให้ไม่เสร็จเพราะว่า เหลือเคลือบเงาครับก็คือกาพ่นมันพังครับ <laughs> มันบอกกาตันเลยพ่นให้ไม่ทันก็เลยอดใส่บางโซ่ โชว์งานบางโซ่งานสติกเกอร์แล้วก็พ่นเคลือบอีกทีนึงเลยนะผม อดใส่ไปโชว์งานผ้าป่ารถเก่าเลย ก็จะประมาณนี้ผมการอัปเดตน้องม่วงเพิ่มนะผม ตอนนี้ผมก็เตรียมของใกล้จะเสร็จหมดแล้วเหลือแค่เสื้อผ้าแล้วครับผมเพราะว่าเครื่องมือผมก็เอาใส่รถกระบะจูนไปแล้วไม่ได้เอาเครื่องมือไปรอบนี้ ก็คือเครื่องมือก็ใส่รถกระบะไป โอเคครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะผมเดี๋ยวสักประมาณตีสี่ตีห้าเดี๋ยวผมออกเดินทาง ไม่แน่เดี๋ยวถ้ามันไปถึงนั่นเช้าเกินไปเดี๋ยวผมจะไปเที่ยวเขื่อนลำพะเพิงนะครับผมขึ้นไปเที่ยวเขื่อนลำพะเพิง ไปดูวิวนะผมแล้วก็ขึ้นไปวัดป่าศรี โพธิญาณนะผมที่อยู่ใกล้ๆเขื่อนนะครับเดี๋ยวให้ไปชมบรรยากาศวัดแล้วก็บรรยากาศสันเขื่อนนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ